พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะไปหาร้านอร่อยอร่อยนะครับโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ผมแนะนำเลยร้านนี้ชื่อว่า
ปั่นโป ครับ
Maggio Brunch Club ครับผมร้านก็ตั้งอยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 101/2 นะครับใกล้กับ BTS อุดมสุขนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเราไปถึงบอกว่ามาจากกินเที่ยว Around the World นะครับอิ่มอร่อยกับเมนูเบเกอรี่ของเขากับเครื่องดื่มครบ500 บาทขึ้นไปรับไปเลยส่วนลด 10% ทันที1สิทธิ์ต่อ1ใบเสร็จเท่านั้นนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง31ตุลาคม 2565 ครับ
ทางร้านนะครับเป็นคาเฟ่ที่ผสมผสานกับโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์เครื่องหนังนั่นเองฮะตกแต่งสไตล์ Modern Loft นั่นเองบรรยากาศภายในนะครับมาในรูปแบบ Co-working Space นั่นเองนะฮะมีอาหารสไตล์ brunch นะครับแล้วก็มีเมนูหลากหลายนะเริ่มต้นกันด้วย burrata pesto หรือว่า burrata สลัดนั่นเองนะครับเป็นมะเขือเทศช่ำๆ burrata ชีสละมุนละมุนซอสเพสโต้หอมๆดีมากๆเลยครับเมนู avocado and shrimp salad ทานคู่กับเนื้อกุ้งเด้งๆจ้า Avocado smoked salmon on toast ตัว toast เนี่ยจะใช้ขนมปัง sourdough นะครับและอะโวคาโดเนี่ยก็จะมีความหอมมัน smoked salmon เนี่ยก็เอามาแบบสดๆเลยตัดเลี่ยนด้วยครีมชีสบอกเลยว่าเด็ดมาก acai bowl ครับมี acai berry บลูเบอรี่สตรอเบอรี่กล้วยแล้วก็แอปเปิลปิดท้ายด้วย Signature Fresh Toast เป็น toast อุ่นๆเลยนะครับราดน้ำผึ้งหอมหวานและละมุนเสิร์ฟคู่มากับผลไม้สดที่มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และก็ส้มหวานเปรี้ยวสดชื่นสุดๆไปเลยเครื่องดื่มแนะนำของทางร้านครับมี Moonlight Sunshine แล้วก็ Dirty ครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนครับร้าน Maggio Brunch Club นะครับสุขุมวิท
ครับ
101/2 นะครับบอกว่ามาจากกินเที่ยว Around the World ทานอาหารเครื่องดื่มและเบเกอรี่ของเขาครบ500 บาทนะ
ครับ
เขาจัดส่วนลดให้ทันที 10% ครับ1สิทธิ์ต่อ1ใบเสร็จเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง31ตุลาคม
ครับ
2565 ครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย